สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเซลพจน์อีซูซุอึ้งก้นแต่สาขาพระราม2นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถคันนี้นะครับผม กระบะแคป 1.9S นะครับ ราคาเริ่มต้น 615,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ อันนี้เราจะมาจัดพร้อมโปรพร้อมตู้บรรทุกนะครับ โปรตัวนี้นะครับ ออกรถเริ่มต้นที่ 19,000 บาท คุณก็จะได้รับรถคันนี้นะครับ เป็นกระบะแคปนะครับ กระบะแคปรุ่น S ครับ เครื่อง 1,950 แรงม้า 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมแต่งลงแม็กอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็พร้อมกับตู้อลูมิเนียม ความสูง2เมตร10มาตรฐาน เริ่มต้นตั้งแต่ 1.8 จนถึง2เมตร10ตามที่ลูกค้าต้องการเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Open Cab นะครับ เปิดแคปกว้างๆกันเลย จัดโปรง่ายๆนะครับคันนี้ 19,000 บาทเท่านั้นครับ 19,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกรอบ 19,000 บาทนะครับ หากว่าสนใจโปรตัวนี้นะครับทักแชท inbox กันมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ